สำหรับบรรยากาศในวันฌาปนกิจศพผู้กำกับเบิ้มหรือพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ที่วัดใหญ่ท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ในช่วงบ่ายประธานในพิธีจะเป็นพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจและมีพลเอกบรรเจิดช้างปูนทองพลโทพิเชษฐ์สุพงษ์พิสิทธิ์พลโทวิชิตวงศ์สังพลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลพลตรีวิทยาแก้วพรหมและอีกหลายท่านจะเดินทางร่วมงานขณะเดียวกันบรรยากาศที่วัดตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีก็มีพิธีทอดผ้าบังสกุลสำหรับครอบครัวและเครือญาติก่อนจะเข้าสู่พิธีถวายเพลพระสงฆ์ในช่วงเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาส่วนบริเวณโดมใหญ่หน้าเมรุวันนี้ทางเพื่อนตำรวจก็ได้รวบรวมรูปของผู้กำกับเบิ้มในบทบาทต่างๆทั้งการทำหน้าที่ทางราชการช่วงเวลาฝึกฝนช่วงที่อยู่กับครอบครัวช่วงบวชเป็นพระสงฆ์และหลากหลายรูปมาทำเป็นบอร์ดขนาดใหญ่เพื่อให้คนที่มาร่วมงานได้เขียนความรู้สึกที่มีต่อผู้กำกับเบื้องต้นก็มีหลายคนเขียนไว้บ้างแล้วอาทิอาลัยลูกเบิ้มท่านเป็นไอดอลของผมรักผู้กำกับมากๆเลยครับดวงใจของพ่อแม่ด้วยรักและเคารพเสมอหัวหน้าเบิ้มอาลัยยิ่งผู้มีพระคุณรักนะครับน้องเบิ้มจงไปสู่ภพภูมิที่ดีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้มีการเคลื่อนโลงศพของผู้กำกับเบิ้มขึ้นสู่เมรุเพื่อเตรียมพิธีฌาปนกิจศพ โดยมีจ่าสิบเอกวิอายายาวไทยสงฆ์น้องชายถือกระถางธูปนำขบวนต่อด้วยเพื่อนตำรวจ สองนายถือรูปถ่ายและมีภรรยาเดินนำหน้าพานหมวกกับกระบี่ของผู้วายชนที่ถือโดยเพื่อนตำรวจ จากนั้นจะเป็นขบวนพระสงฆ์และเป็นคุณพ่อที่เดินนำโลงศพซึ่งจะสังเกตเห็นได้คุณแม่คอยประคองโลงศพของลูกชายไม่ห่างแม้กระทั่งช่วงที่ต้องลำเลียงขึ้นเมรุ